สวัสดีครับ ข่าว อี ซี ไฟว์ Thailand วันนี้เจนนี่ดำเนินรายการข่าวบันเทิง วันนี้เราพาทุกคนไปพบกับศิลปิน นักร้องน้องใหม่ แล้วก็ได้ข่าวว่าเป็นซิงเกิลแรกด้วย แต่ว่าร้องเพลง cover มาแล้ว เราไปชมกันเลยว่านักร้องคนนี้เป็นใครแล้วก็มาจากไหน แล้วก็เดี๋ยวไปคุยกับเขา สวัสดีครับน้องกิ่ง
สวัสดีค่ะ
น้องกิ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาบอกชื่อทางบ้านผู้ชมหน่อยว่าชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อกิ่งเหมยนะคะ
อ่าซิงเกิลเนี่ยเป็นซิงเกิลแรกใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะซิงเกิลซิงเกิลแรกค่ะ
ซิงเกิลแรกใช่ไหมแล้วก็พี่เจนอยากรู้ว่าเราร้องเพลงอินดี้เนี่ยเราเรารักในบทเพลงอินดี้และลูกทุ่งบนนี้เราร้องไหม
ใช่ค่ะ ร้องเหมือนกันค่ะ
ร้องเหมือนกันใช่ไหมลูกแล้วก็เพลงเนี่ยที่ที่ที่ทำซิงเกิลแรกของของน้องกิ่งเนี่ยใครเป็นผู้แต่งบทประพันธ์
ใช่ค่ะ อาจารย์เปี้ยวธนาค่ะ
อาจารย์เปี้ยวธนา
ค่ะ
อู้ได้อาจารย์ดังด้วย
ค่ะ
แล้วก็สร้างศิลปินที่ดังเป็นสิบสิบล้านวิวเลยนะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าอาจารย์เปี้ยวนี่เป็นอาจารย์ที่ดังมากก็ถือว่าหนูโชคดีมาก
ค่ะ
แล้วก็ซิงเกิลได้ข่าวว่ามี cover เพลงด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ เคย cover มาแล้วสองสองเพลง
สองเพลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วลงช่องอะไรติดตามทางไหนได้บ้างแล้วอ่าติดตามน้องกิ่งได้ทางไหนบ้าง
ทางช่อง YouTube ไมค์ ณัฐธิดา Official นะคะ แล้วก็ Facebook ก็จะเป็น ไมค์ ณัฐธิดาค่ะ
และมี TikTok ไหม
TikTok TikTok ก็มีช่องเป็นเป็นเป็นของกิ่งเองนะคะ ก็คือกิ่งเหมยกัญญารัตน์เลยค่ะใช่ค่ะตามชื่อเลยค่ะ
อืม กิ่งเหมยกัญญารัตน์ใช่ไหมแล้วก็ ไอ จี มีไหม
ไอ จี ไม่เล่นค่ะ
ไม่เล่น ไอ จี นะก็ติดตามทุกคน เอฟ ซี แฟนเพลงติดตามน้องได้ตามที่อ่าน้องบอกแล้วก็ยังไงแล้วแต่เจนนี่ขอให้ เอฟ ซี แฟนเพลงที่เป็น เอฟ ซี แฟนเพลงเจนนี่แล้วก็ เอฟ ซี แฟนเพลงน้องติดตามและช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์เพื่อจะสร้างผลงานดีๆให้พวกเราฟังอีก
ค่ะ
พี่เจนฟังแล้วก็ถือว่าแบบอินมากเลยนะมันแบบชื่อเพลงอะไรนะลูก
เจ็บคือเก่าค่ะ
เจ็บคือเกาเจ็บคือเกาถ้าภาษาใต้ก็เจ็บแล้วลาวเจ็บเหมือนเดิมอ่าอันนี้ภาษาอีสานเจ็บคือเกา
อืม อืมใช่ค่ะประมาณ เจ็บคือเก่าเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ
เออประมาณนี้ เออ แล้วก็พี่เจนอยากให้ร้องให้ฟังนิดนึงเพลงเรานะซิงเกิลเราเนี่ยที่จะถ่ายทำ
อ๋อ
เอ็ม วี เนี่ยวันนี้พ่อพี่เจนมาบุกกองถ่ายของเรา
อ๋อได้ค่ะ
ใช่ข่าวบันเทิงของ อินซีไฟ ไทยแลนด์แล้วก็พาเรามาทุกคน เอฟ ซี แฟนเพลงเนี่ยมาเจอกับเราในวันนี้ในกองถ่ายแล้วก็อยากอยากให้ร้องเสียงสดๆเนี่ยที่แบบไม่ mix ดูว่าน้ำเสียงของน้องกิ่งเนี่ยมันจะเพราะเหมือนที่ที่เข้าหัดหรือเปล่า
ยินดี
นิดหนึ่งเอาท่อนฮุกก็ได้ท่อนไหนก็ได้เต็มที่เลย
คิดว่าเลือกแล้วให้เจ้ามาลบแป้วในใจผลลัพธ์ก็บ่คุ้มห้องให้เหยียบใจให้แห้งเจ็บจืมขอโทษเด้อใจเจ้าของที่พามึงเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าแรกๆก็ดีเลยลืมตัวให้เขาเจ็บคือเก่านะหัวใจ
โอเค เก่งมากปรบมือ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากๆ ก็สุดท้ายแล้ว ก็ฝากอะไรผู้ชมทางบ้าน
ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ตั้งใจทำผลงานนี้ให้เต็มที่แล้วก็ทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อน บ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ย